ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ลุงพลร่วมดำนาสมานฉันท์กับชาวบ้านกกอกแต่พ่อแม่น้องชมพู่กลับแยกไปดำนาตัวเอง กรณีความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ที่สูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ก่อนจะพบร่างไร้วิญญาณอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งคดีแม้ว่าจะมีผลชันสูตรออกมาแล้วแต่หลายๆฝ่ายก็ยังเชื่อว่าไม่ถึงจุดสิ้นสุด มีข้อสงสัยพิรุธต่างๆหลายจุด จนกลายเป็นที่สนใจอย่างมากของผู้คนในสังคมไทย ซึ่งทางทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้เผยภาพลุงพล ร่วมดำนาสมานฉันท์กับชาวบ้านในบ้านกกอก ส่วนพ่อแม่แยกไปดำนาตัวเอง ลุงน้ำตาซึมห่วงพ่อแม่น้องชมพู่ยันไม่คิดหนีออกจากหมู่บ้าน มั่นใจตัวเองบริสุทธิ์ สำหรับชาวบ้านที่บ้านกกอกได้ร่วมประเพณีลงแขกดำนาเพื่อสร้างความสมานฉันท์ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทางนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้เชิญชวนชาวบ้านและนายชัยพลวิภาหรือลุงพลมาร่วมดำนาด้วย